ลูกมา
ค่ะ
ลูกเขาไม่โอเคไง เพราะว่าเราอะเป็นคนธรรมะธรรมโม เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แม่เอาไรอันเป็นสรณะแล้วเหรือบอกเปล่าคนละครึ่งคนละครึ่งกัน
ค่ะ คนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทาง
แล้วเมื่อกี้จะลงรถที่หมอชิดแล้วต่อ BTS คือแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อลูกก็เป็นห่วงว่าแม่ต่อเป็นไหม
ใช่
แม่บอกว่าต่อเป็นแม่เคยหนีมาทีนึงแล้ว
มาหลายครั้งแล้วเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่าฉันนั่งรถไฟฟ้าเป็นนะเขานึกว่าฉันไม่เป็น
<laughs> มาเลยครั้งไม่รู้ อ๋อพ่อหนีไม่รู้ที่ไหนคราวก่อน
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์แล้วรีบกลับก่อนลูกรู้
ใช่ลูกกลับทุ่มหนึ่งเรากลับ6 โมงครึ่ง
ทำเป็นหน้าตาเฉย
เฉย <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำเป็นรู้ไปชี้
ไม่รู้ไม่ชี้ที่จริงมีประสบการณ์ในการไปรถไฟฟ้า BTS มาแล้ว
ใช่นั่งเป็นนั่งเป็น
ใช่ คราวนี้ลูกเขาห่วงที่เขาโทรมากลัวแม่ไปไม่ถูก
ใช่แต่หารู้ไหมว่าแม่แอบหนีไปแล้ว
ใช่ แม่ไปแล้วอนุสาวรีย์แม่ไปลุยมาแล้วขึ้น BTS กลับบ้านเองแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
อย่างเก่งอ่ะแม่อายุเท่าไหร่แม่
68
68เนาะเมื่อกี้ครูได้ถ่ายรูปให้เนาะที่คู่กับไรอัน
ใช่ ที่ครูเกตถ่ายรูปให้
ได้ถ่ายครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนาะตามมาหลายหนแล้วไม่ได้ถ่าย
ดีใจมาก
ประมาณ10 ครั้งแล้ว
10 ครั้งแล้ว
ยังไม่ถึงเลย
เหรอ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วแม่บอกเกือบแล้ว
เกือบ
ไม่ถึงก็เกือบแล้วนะ
ใช่
ใช่
ไม่เคยได้ถ่ายเพราะ
เอาแล้วเมื่อก่อนไปยังไงกัน
ก็ให้ลูกไปส่งเพราะหลังจากวันนั้นก็ให้ลูกไปส่งไม่กล้าโกหกแล้วกลัวลูกจับได้
อ๋อก็ลูกจำได้ตอนนี้สมัยใหม่สมัยแบบสมัยก่อนเนาะเวลาลูกจะไปลูกต้องหนีเรา
ใช่
ลูกต้องโกหกเราตอนนี้กลับ
ใช่
นี่เราหนีลูก
กัน ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เราหนีลูก
เราหนีลูกทำตัวไม่มีพิรุธ
ใช่ ใช่
กลับก่อนลูก
ใช่วันนั้นลูกมาออกรายการ คุณพระเนาะที่มาร้องเพลงหวงอะ
อ๋อค่ะ
เราก็รีบ <laughs> รีบไปนั่งข้างหลังบ้านเนาะเพราะทีวีมีสองเครื่องใช่ไหม
จ้ะ
เขาบอกมานั่งทำอะไรเนี่ย
อ่า
พอเขาเห็นเปิดไลอันอ๋อ FC ไรอันเขาว่าอย่างนี้ดูสาว
แล้วแม่รู้จักไรอันนานหรือยัง
ดูตั้งแต่สมัยต้นๆมาค่ะ
อ๋อติดตามนานแล้วแต่ไม่เคยได้ใกล้ชิด
ไม่
วันนี้ได้ใกล้สุดเลยเจอโดยบังเอิญเนาะ
ใช่สุดแล้ว โดยบังเอิญ
เพราะว่าพวกเราจะเข้าห้องน้ำเราไปซื้อน้ำกันเจอไรอันที่เซเว่น
ใช่ใช่ใช่
แม่ก็เลยขอสักรูปตามมาจะ10
ใช่
หนละ
ครั้งแรกแหละ
ครั้งแรกเลยเนาะ
จ้า
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ไรอันน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักเจอตัวจริงแล้วน่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักตอนไปอ่านแฟนดอมอะนั่งอยู่แถวหน้าใช่ไหมดูจะสะใจแล้ว
อืม อ่ะแล้วใครกรอกให้แม่
ลูกเขย
อ๋อตอนกรอกสมัครนะ
ย่าลูกเขยกรอกให้
อ๋อได้เป็นหนึ่งใน205คนด้วยได้ไปชมกันถ่ายทอดด้วย
ใช่
เดี๋ยวนี้ลูกสาวสนับสนุน
ใช่
อืม
แล้ว
อ๋อลูกสาวไม่ว่าละ
ใช่
ไม่ว่าแล้ว
ไปด้วย
ไปด้วยอ๋อตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจเขา
เมื่อเช้าก็ขับรถมาส่ง
เข้าใจ
เมื่อเช้าก็มาส่ง
อ๋อตอนเย็นเขากะว่าจะรับอ่ะเนาะนั่นมีคนอยากจะให้ข่าว
ใช่เลยบอก
หนูก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
คนนี้ไม่เคยมาเลย
ค่ะ
อ๋อ
หนูก็ไม่เคยรู้จักไรอันเหมือนกัน
ไอ เสื้อสีฟ้าเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น
คนนี้ก็ไม่เคยเห็น
อ๋อเสื้อสีฟ้านี่แม่อังบอกว่า
ไม่ เคยรู้จัก
FC คนใหม่ใช่ไหม
ที่คนใหม่
เพราะปกติแล้วนะเขาบอกเขาไม่สนใจไรอันหรอก
มา
เขาเฉย
นี่ก็มานั่งรถเล่นมากับแม่
ๆออกมานั่งรถเล่นละเทนเธอวิ่งหาไรอันก่อนเลยอะ
โอ้ยก็รอบที่แล้วอันให้หนูถ่ายรูปที่งานไม่ชัด
เออจะมาแก้ตัวเหรอ
ที่ ไม่ก็คือดำไงหนูก็เลยไปบอกอันว่าอันไม่เอาไม่เพราะว่าตัวนั้นดำไปหน่อยอันมาถ่ายใหม่
เออ อืม เออ
ก็เลย
แล้วเข้าไปที่บ้านนี่ถ่ายไม่สะใจ
ถ่ายที่บ้านไม่ก็ไม่ได้แย่งกับใครไง
ไม่ได้แย่ง <laughs> ชอบแย่ง
เป้สนุกใช่ไหมแม่ป้อม ต้องมีการแบบว่า
เออแสดงว่า
มันต้องมีการแย่งกันเนาะ
แม่ป้อมนี่โรคจิตนะเนี่ย ไรอันไปที่บ้านนะให้ถ่ายไม่ค่อยสะใจเขาบอกไม่ได้แย่งคนอื่น
ไม่ได้แย่งแม่คนอื่นมาแซงกันมันมีรสชาติกว่านะคะพี่เกด
ไม่ได้แย่งคนอื่น แล้ว เธอไปถ่ายคู่กับแม่อังนี่ไม่เคยเจอกันเลย
แม่อังเรียกไปถ่าย
เอาเหรอ
ให้ฮายาตมาเรียก
คิดว่าไปขอแม่อังถ่ายรูป
อ๋อไม่เอาไม่เอา
เออเนี่ยไม่รู้
อันนี้พี่สาวแม่อัง
ฮายาตให้ฮายาตมาเรียก
เขาเลี้ยงไรอันมาตั้งแต่เด็กค่ะคนนี้
ให้ฮายาตมาเรียกให้ไปถ่ายรูป
เนี่ยเขาเลี้ยงไรอันแล้วเขาก็ขายไรอันนี่นะบอกไรอันกินแกงหมดหม้อเลยต้มข่าไก่ <laughs> ไรอันกินเรียบเลย
นี่อีกคนนึงนี่อีกคนนึงเขาก็ไม่รู้จัก
เออคนนั้นน่ะเพิ่งจะมาคนนั้นไรอันบอกว่าทำอะไรนะวันนั้นน่ะ
FC ใหม่
ปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เดี๋ยวค่อยรอดูวันที่20 <laughs> ปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่
น้องอ้อยน้องอ้อย
น้องอ้อยน้องอ้อย ใช่
น้องอ้อยของพี่อั้น
ปล่อยน้องอ้อยไปเฮ้ยน้องอ้อยไปใส่บาตรมา <laughs> น้องอ้อยกลับเช้า ทางบ้านถามไปไหนมาไปใส่บาตร <laughs> แม่นะมุสา
วันนี้ก็มาใส่บาตรนะ
นี่
วันนี้ก็มาทำบุญ
พอยิ่งอายุเยอะนี่ <laughs> ยิ่งมุสา ใจแตกตอนแก่ <laughs> ไม่เคยโกหก นะ
ไม่พูดความจริงเฉย
เออ พูดความจริงไม่ได้ใครจะกล้าไปบอกล่ะเนาะไปดูคอนเสิร์ตมาดูหน้าตาดิ
ยันเช้าคิดดู
ไว้เนี่ยคอนเสิร์ตหัวลอกกันใหญ่
เอออายุ
ยันเช้าอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
นี่อายุ72เนี่ย
ขนาดแท็กซี่ถามไปไหนกันมาคน
วันนั้นเราไปโคราชไปห้วยแถลง
อ๋อไปทำบุญกันมา
กลับจากคอนเสิร์ตไปถึงบ้านสว่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่กล้าเลย
เราอายุมากแล้ว
ใช่กลัวแท็กซี่มันว่า
ไม่ใช่
เออส่วนนายาตก็บอกกลัวแท็กซี่ว่า
ไม่ใช่ แล้ว เดินเข้าไปในหมู่บ้าน
มาขึ้นรถทำไมตีหนึ่งตีสองก็ต้องบอกว่าไปทำบุญมา
แล้ว รถตอนนั้นรถเขาไม่ไปส่งถึงในบ้านใช่ไหม
เนี่ยแม่แม่ก็เล่าเรื่องกัน
เดินเข้าไป คนเขาก็สวนมาเขาก็ถามพี่อ้อยไปไหนมา
ไปไหนบ้าง
มันแจ้งแล้วอะ6 โมง
เออเออมันแจ้งแล้ว
บอกไปใส่บาตรมา
ไปใส่บาตรมาเพราะว่าทุกเช้าเมื่อก่อนเคยใส่บาตร
แล้วเขาเราไปทุกวันเลย
พอวันนั้นนะกลับมาเช้าไง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปใส่เลย
อันนี้ไม่ได้ใส่เลยก็ไปใส่ไงพี่อ้อยเวลาไปถึงวัดนะพี่อ้อยหายหายาตาม
ไม่ใส่อยู่ อาทิตย์ ใช่ใช่
พี่อ้อยก็ไปทำบุญไง
ได้
ก่อนจะดูคอนเสิร์ต
วันนี้ก็ถวายผ้ากฐิน
เออวันนี้ได้ถวายพระกฐินก็อนุนี่ถือผ้าไตรเดินให้คนอนุโมทนาเนี่ยแต่คนนี้ก็ด้วยเนี่ยเห็นไหม ทำบุญจริงทำบุญจริง
เนี่ยก็ เข้าไปถวายกับเขาเนี่ย
เออไปกันรสลินเนี่ยรสลินน่ะเป็น FC ตัวยงไปแล้ว เผลอไม่ได้ไปเต้นหน้าเวที
บอกเจอกัน
จากตามตามกับสามีอยู่นะกลายไปตามไรอันละ
ไอ้เรียน
แม่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
มาอยู่กรุงเทพไม่ใช่อะไรนะบอกเขา
ตอนนี้รถติดก็เลยคุยกับแม่แม่ในรถไง
มา มาอยู่กรุงเทพไม่ใช่อะไรหรอกแม่บอกเพื่อนน้องไรอันด่า
รถติดอยู่ อ๋อไว้ตามไรอันใช่ไหมรสลินบอก
ตายแล้ว
เนี่ยจะย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วจะได้ไปไรอันง่ายๆตอนนี้เราอยู่แยกน้ำสาลีอยู่เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ยาบอกทำไงดี
โอ้ยอ่ะ
โอเคนะคะ รอรอไปถึงบางกะปิเนี่ยค่ะ
ถึงเวลาปุ๊บ
รถติด